โอ้ ทุเรียนใหญ่พี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟ โอ้ย โลละ 100 พี่น้อง ทุเรียนปีนี้ โอ้ แบบถูกครับ เอ้า โอ้ย สุกพวมพอดีกินพี่น้อง เป็นเนื้อไก่ฉีก ป๊าด ทีโตพี่น้อง โอ้ย ใหญ่ส่ำแขนบ่าวต้อมเลยพี่น้อง ป๊าด ทีโต โอ้ย อดใจบ่ได้ ซิมก่อนครับ หวานมันพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน ป๊าด พูนี่พี่น้อง ใหญ่แฮงพี่น้อง ส่ำขาเด็กน้อยเด้ครับพี่น้องเนี่ย บ่แม่นส่ำแขนเด้ครับเนี่ย
โอ้ เป็นตาแซ่บ
ป๊าด เบิ่ง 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 เบิ่งครับ ป๊าด ทีโต พูเดียวพี่น้อง ใหญ่บักคัก อุ้ย เอ้า บ่ปาดนี่ก็ออกบ่ได้พี่น้องนะ โอ้ เสียดายพี่น้อง
เนื้อแบบแน่นๆ เลย
เออ ก็ซอยกันทำมาหากินนี่แหละเนาะ อย่าสินั่งเงียบกริบแหม เหมือนอยู่ผู้เดียวว่ะ <laughs> อู้ เบิ่ง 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 ปาดแน่ ปาดให้แน่ อู้ย อย่าสิว่าว่าโพดพี่น้อง มันใหญ่แฮง เนื้อแบบไก่ฉีก หวานมัน กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง บ่าวต้อมไปซื้อแล้วครับรอบหนึ่ง อันนี้โลละใบแดงเดียวพี่น้อง คุ้มสุดๆ เลยครับ ซื้อมารอบแรกบ่าวต้อมก็เฮ็ดคลิปไปแล้วครับพี่น้อง ตอนผ่า แต่ว่ามันบ่หน่วยบ่ใหญ่ อันนี้ 4 โลกว่ามั้งครับเนี่ย สุกพอดีกินเลยครับเนี่ย 4 โลกว่า เอา มื้อนี้เอาหลานมานำพี่น้อง เบิ่งบ่าวต้อมผ่าทุเรียนเด้อ อย่าสิเบิ่งหลานบ่าวต้อมหลาย เอา โอ้ มันก็จะเป็นมือใหม่หัดผ่าเด้อพี่น้อง มันก็จะเละเทะไปเลย ครับ โอ้ มา มา มาแม่ มาแม่ มาลอยผ่าอยู่พี้ โอ้ เสียงดังได้อยู่ทางข้างหนทางเฮือนใหญ่ <laughs> โอ้ หน่วยใหญ่ก็ผ่ายากพี่น้อง อันนี้บ่าวต้อมบ่ค่อยได้ผ่าเองเด้อครับ ส่วนมากไปซื้อสิให้อยู่ร้านเพิ่นผ่ามาให้กินครับ ถุงมือก็บ่ได้มานำพี่น้องมื้อนี้ หลานก็บ่ปากบ่ติงพี่น้องเอ้ย
เป็นตาแซ่บเนาะ
เออ ก็เว้าอันนี้เนาะ ซอยกันทำมาหากิน อุ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ผู้ใหญ่คือกันพี่น้อง ป๊าด
กระดูกใหญ่ๆ
เอาผ่าอยู่ครับพี่น้อง ปีนี้ได้กินสองรอบพี่น้อง ทุเรียนภูเขาไฟ ปีที่แล้ว โอ้ บ่ได้กินเลยครับ ราคามันแพงพี่น้อง เอ้า อันนี้ก็ทุลักทุเลไปพี่น้อง ที่จริงพูมันสวยอยู่ บ่าวต้อมหันผ่าออกมาบ่งาม <laughs> เนาะ เสียดาย โอ้ย อันนี้ก็แซ่บพี่น้อง ก็ว่ากินได้ว่าซั่น บ่าวต้อมก็อยากซิมเบิ่ง บ่ให้เขาเจ้าตั๋วเด้พี่น้อง แซ่บกว่าพูอยู่พี่น้อง โอ้ย มันคือบ่กินนี้ มันบ่จักหม่องแซ่บเด้อ
แซ่บอีหลีบ่
ซิมเบิ่งติล่ะเนี่ย เอ้า เป็นจั่งใด
แซ่บอยู่
เอ้า มันเชื่อคนง่ายพี่น้อง หลานผม หลานผมเป็นเชื่อคนง่าย กินมันคือแตงโมพี่น้อง มันอ่อนแซ่บอ่ะ เอาเบิ่งตัวนี้ อู้ หลายพูเลยพี่น้อง จักพูเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ้ย ห้าครับพี่น้อง คุ้มขนาดครับ คุ้มจนบ่จักว่าจั่งใดพี่น้อง แบบคุ้มเลย ป๊าด โอ้ย พอดีกินครับพี่น้อง เสียดาย
เหลืองๆ แบบพอดีทั้งท้อง
เอ้า
มันคือบ่มี
เอ้า งุ้มไว้แน่นี่ว่ามันเหลืออยู่พูหนึ่ง มันบ่แม่นติ
บ่แม่นบ่
โอ้ย ดีใจเบิดพี่น้อง ว่าได้ห้าพูมันบ่แม่น ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ถ้าติดตามคลิปต่อไปว่าบ่าวต้อมจะมาเฮ็ดหยังให้พี่น้องชมนะครับ สวัสดีครับ